อั้มแต่งหน้าให้เอ ศุภชัย เรียกได้ว่าน่ารักจริงๆ หลังจากที่นางเอกซุปตา อั้ม พัชราภา กับพี่เอ ศุภชัย ที่ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรหรือวันสำคัญของใคร แฟนๆ จะได้เห็นโมเมนต์น่ารักของสองคนนี้อยู่เสมอ จนหลายคนแอบอยากเป็นน้องรักหรือเป็นพี่ที่รักด้วยเลย ล่าสุดอั้ม พัชราภาขอสวมร่างเป็น makeup artist จับแปรงแต่งหน้าสะบัดสีสันให้กับพี่เอ ศุภชัย เรียกว่าลีลาดีจนหลายคนต้องปรบมือให้เลย เพราะผลงานการแต่งหน้าให้กับพี่เอนั้น ออกมาดูสวยออร่าเจิดจรัสมาก ทั้งงานปาก งานคิ้ว งานสีแก้ม เป๊ะลงตัวเป็นที่สุด ส่วนทั้งสองคนจะมีงานคู่อะไรออกมาให้ดูนั้น แฟนคลับต้องติดตามกันต่อไป แต่ตอนนี้ที่ใครๆเห็นแล้วต่างก็เอ่ยปากชมเป็นเสียงเดียวกันว่า พี่เอคือไอดอลของคนที่มีแรงบันดาลใจในการปั้นหุ่นตัวเองให้ดูดีจนออกมา perfect และอีกหลายเสียงที่ใครๆก็บอกว่าตอนนี้แทบแยกไม่ออกแล้วว่า คนไหนพี่เอ คนไหนน้องอั้ม เพราะสวยใกล้เคียงกันมากจริงๆ